ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
FC
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ສະບາຍດີຍາມ ແລງ
ຍິນດີ ຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງອັນເນາະພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີຕອນແລງ ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາຜ່າໝາກໝູພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາໄດ້ໝາກໝູມາຕັ້ງແຕ່ມື້ເຮົາໄປປາກເຊຫວ່າງມື້ວານນີ້ ໄປເອົາຂອງເນາະ
ໆ ໜ່ວຍໃຫຍ່ໜ່ວຍດີເນາະ
ໜ່ວຍໃຫຍ່ຄັກ
ເຂົາບອກວ່າໜ່ວຍໃຫຍ່ມັນຊິເປັນຈາວ <laughs> ມັກຊິເປັນຈາວ
ເອີ
ແມ່ນນະ ມັນໜ່ວຍ ໃຫຍ່
ເອີ
หน่วยเท่าไหร่หน่อย
ຫຼາຍ
ลางเทื่อมันบ่จ้าวหน่วย50,000พู้น
ດຽວຊິຜ່າໝາກໝູພີ່ນ້ອງ
ซื้อมาว่าสิมาผ่าให้น้องๆแหละ พวก ผ่าให้กินนำกันเบิดสองเรือนนี่แหละ 50,000เนาะ
ຊື້ໄດ້ບໍ່ວະ ຊື້ໄດ້ເນາະ
มื้อนี้อากาศหนาวพี่น้องเอ้ย
จักบาทวะ
เอาสองหมื่นเลย
50,000ก็ประมาณ80
อ่า
บาท
เออ80 บาท
ລູກລະ 80 ບາດ ແພງຫຼືຖືກພີ່ນ້ອງ ຄອມເມັນມາແດ່ເດີ້ ແພງຫຼືຖືກລູກນີ້
คันอยู่ไทยก็ข้อยว่าบ่แพงเนาะ บ่แพงวะ
อยู่ไทยไหน
อยู่ไทยลูกละพันพู้นบ่จัก
เอ้ย
แล้วลูกละร้อย
ປ້າ ມັນຈົນປາດບໍ່ຊື່ ມັນໜ່ວຍໃຫຍ່ຫຼາຍ
ไอ้เดี๋ยวจะ
แม่เอิ้นกินข้าวแล้วบ่จัก เออ
ມາເດີ້ ໃສ່ໄປແມ່ເອີ້ນກິນເຂົ້າ ອັນນີ້ຊະ ບໍ່
เออ
เทวดาคุณแม่เทวดาคุณแม่กินข้าวเลย
ຊື້ກໍດີ
ลูกเทวดาเอิ้นกินข้าวแล้วเด้อบาด หนาวอีหลี
หนาวมาประมาณ 3 มื้อแล้วพี่น้อง2-3
ເບິ່ງຮະ
มื้อ
ມັນປາດບໍ່ທົ່ວ ມີດມັນສັ້ນ
มันเป็นจั่งใดอั่น เบิ่งสิเบิ่งข้างในมันเป็นจั่งใดเป็นตาแซ่บอยู่
เอาจับเลยพี่จับน้ำมันค่ะ
เขาใส่ยาบ่ถึงว่าใหญ่ปานนี้
เขาฉีดยา
เอากะทิแหละอยู่ใช้เขาสิบสิน้อยๆใหญ่ๆ
ເອີ ອ່ະບໍ່ ຊື້ແກະໂລດບັດນີ້ ບໍ່ແກະເບິ່ງຮະ
เสียงดังแก๊ก
ວ້ າ ບໍ່ໄດ້ເປັນຈາວພີ່ນ້ອງ
เออบ่ได้เป็นยาวเด้อตัวนี้
เจ้าบ่ได้บ่เจ้า
ງາ ມອີ່ຫຼີ
เขาบ่ได้เอิ้นเจ้า
ບໍ່ ຈາວ
เจ้าเลยสู
ปะไว้อันหนึ่งนะ
ເອີ ເອົາໄປພຸ້ນ ໄປໄວ້ເຮືອນເຈົ້າອັນໜຶ່ງ ພາເຮົາມັນຊິກິນຫຼາຍດອກ ເຮົາ
ข่อยแล้วมากิน
ຄັນຜ່າແຊ່ຕູ້ເຢັນໄວ້ກິນຍາມ
แช่ตู้เย็นมันก็อันนี้โพด
ຄັກ
มันบ่แซ่บ
ແຊບ
มันเป็นน้ำ โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะเว้าอีหลี
ວ້ າ
เอามาเบิ่ง กัด เออ กัดใหญ่ๆคนละอัน
ໜ່ວຍໃຫຍ່ພິລຶກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາຊື້ມາ ທຳອິດວ່າຊິຊື້ໜ່ວຍນ້ອຍ ກໍລອງຊື້ໜ່ວຍໃຫຍ່ເນາະ ເຮົາບໍ່ເຄີຍຊື້ຈັກເທື່ອ ປ້າ ເດັກນ້ອຍກິນເປັນຕາແຊບປານນີ້
หวานอยู่หน่อย
ເບິ່ງຂ້ອຍຊິກິນ ກິນເບິ່ງກ່ອນ ໂອ້ ມັນບໍ່ມີຈາວພໍດີເນາະ
อืม สุกซื้อมาเป็นเจ้า
ມັນເປັນຫວານ
ไปกินข้าวพุ่นจ้ะ
ว่า
ลองชิมบ่พี่
กินข้าวอิหยังบ่
กินข้าวแล้วอีเมลแล้วอย่างนะ
อืม
เดี๋ยว มื้อนี้เราสิมา ถาม ความรู้สึก ของปีใหม่เนาะพี่น้องว่า
เป็นไง
พี่จอนนี่กลับบ้านแล้ว
รู้สึกยังไง <laughs> แม่นบ่
ถามไทยพี่กันนี่
อาการบ่
แม่น เพราะว่า กลับไปเราก็บ่ได้ไปส่งเพิ่นเดะ เพราะว่า เพิ่นอยู่เซเนาะเราบ่ได้เข้าไป
แม่น
อาการ
ตอนลาไป
ก็ฮู้ว่าแบบน้อยๆหม่องที่ขาผีแล้วที่มันลวกอ่ะประมาณเบิ่งประมาณแบบกว้างๆมันเนอะ
เนาะ อ๋อ
ประมาณพี่น้อง ตัวที่ถูกน้ำร้อนลวกฮะเขาเจ้าแบบลอกออกไปเบิด ลอกหนัง
แล้ว หลังจากกลับไประยองแล้วก็ไปหาหมอเลยบ่ แล้วไปหาหมอเลยบ่
ไปมื้อนี้
หากลับไปมื้อนี้
ให้พี่น้องเบิ่งบ่เป็นหยังหรอกมั้งเนาะ
เออคือเนาะ
ให้เบิ่งไกลๆเอา บ่ต้องให้เบิ่งไกล ให้เบิ่ง
เบิ่งรูปหั้นนะ
เนี่ยให้เบิ่งผ่านๆ
นี่เด้ เอาหูปตัวนี้มันอันนี้เป็นตาย้านโพดเอาหูปตัวนี้ซะ
อืม
ตัวนี้เนาะ
ให้เบิ่งไกลๆเด้อ
เบิ่งไกลๆบ่
งูนี่อ่ะ
เห็นอยู่บักโห
เห็นอยู่บ่
ปาด
เออเห็นเบิด
เบิ่งมันใหญ่แรงเนาะ
แบบ หลังจากที่เรากลับเมื่อจากลาวเราก็เราไปบ้านแล้วทีนี้เขาเจ้าก็ไปทำความสะอาดแผลแล้วก็ไปลอกออกเบิดที่มันถูกน้ำร้อนค่ะพี่น้องที่มันโพกอะลอกออกแล้วที่นี่พี่เราบอกว่ามันปวดแล้วมันปวด
แล้ว อืม
ปวดแสบปวดร้อนส่ำตอนถูกใหม่ๆก็บ่จักเนาะ
หั้นนะ
บ่เท่า
เราแบบว่ามันบวมแล้วมันก็ปวดหั้นนะ
บ่ทำ มันอาจจะแบบ
อืม
ออก
และปวดแล้วก็กินยาแล้วก็ไปหาหมอ
ในแบบ
อ๋อ ไปหาหมอฝั่งไทยเพิ่นดองออกเบิดเนาะ
เราคือลอกหั้นนะคือบ่แม่นหมอนะคือแบบว่า
บ่
บ่แม่นหมอบ่
ญาติพี่น้องนะสิข้อยเล่าเอาหั้นนะข้อยเห็นเลาถ่ายรูปมา แล้วเมื่อฮอดบ้าน
อืม
อืม
แล้วก็เขาเจ้าก็ลอกออกพี่น้องแล้วก็น่าจะไปหาหมอ ข้อยเห็นเลาแชตมามื้อนี้ว่าไปหาหมอ
โอ้ จั่งใดก็ขอให้
ขอให้พี่จอนนี่หายไวๆเด้
เซาไวๆเด้อพี่แดนนี่เอ้ย
อ
มีแต่คนเป็นห่วงพี่เพิ่นหั้นหลายหลายเนาะจั่งใดก็ต้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เป็นห่วง
แม่นขอบคุณ FC แน่พี่น้องที่เป็นห่วงพี่ขอบคุณทุกๆคนเนาะที่แบบเป็นห่วงเป็นใยพี่เพิ่นแล้ว
ขอบคุณ FC แม่
ขอบคุณเด้อ
ก็มีคนอยาก
สมบ่เนี่ย
ติดตามพี่เพิ่นอีกหั้นนะแบบคอม
มีเฮ็ดให้สมค่ะ
แม่น
เมนต์ว่าเออ เมื่อไหร่จะได้เจอพี่จอนนี่อีกครั้งหั้นนะแบบเพิ่นอยากเจออีกครั้งหนึ่งหั้นนะแบบ
แม่นว่า
เพิ่นก็แบบ
เพิ่นกำลังอันติดซิเพิ่นกำลังอันเริ่มติดตามเริ่มอันนะแบบพี่เพิ่นก็กลับบัด
ครับ
แม่น <laughs> กำลังแบบอิน
กำลังอินน่ะก็กลับเลย
แม่น
ก็
แต่แบบพี่เพิ่นตอนน่ะพี่เพิ่นแบบว่าคันมีโอกาสนะสิกลับมาเที่ยวอีกเนาะพี่เนาะ
แม่นพี่น้องคันมีโอกาสอาจสิได้เห็นพี่จอนนี่ได้
อาจสิได้เห็นพี่เพิ่นอีกค่ะพี่เพิ่นมาเนาะ
พี่เพิ่นกลับมาเที่ยวอีกเนาะพี่น้อง การ
นึกว่าเพิ่นไปลาบเด้อบ่ทักหาปีใหม่เด้อ บ่แม่นเด้อ
เพิ่นก็ทักมาอยู่แต่ว่าเราก็ต้องทักถามข่าวเพิ่นตลอดหั้นนะ
อืม
เราก็ต้องทักเพราะว่าเหตุอะมันเกิดอยู่บ้านเราหั้นนะเราต้องแบบ
เว้าหยอกเด้อพี่น้อง
เราก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเราบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องอยากพาไปหาหมอแต่ว่าณตอนนั้นก็เพื่อสิฮอดโรงหมอแล้วเราบ่มีรถใหญ่เนาะมันมีรถจักรหั้นนะ
แม่น
แล้วมันก็กลางค่ำกลางคืนพี่น้องมันจักสิไปจั่งใด
น้อย
กินหมกงู
มาไหม
ฮะ
มาไหม
เอาเลย
เอาเมื่อเนี่ย ตัวนี้จะสิไปได้ไส
มาเอิญจะไปกินเขาว
เขาถ่ายคลิป เออ
อ๋อ
มาพี่ อีกบัดหนึ่ง
ไปติไปกินข้าวนำกัน
คิดว่าอะไร
บ่
กินกับหยัง
ออมนาง
ออมนัง
กินข้าวกันยังกิน ตำบักแตง
น้ำแป้งเนี่ยน้ำแป้งเนี่ย
อีกหน่อย
หวานพี่ดึกพี่น้อง
อ๋อ
หวานขนาด
บ่ได้แซ่บเนาะ ของมักข้อยเด้อได้หมักหมู
พูดก่อน
มักที่สุด สุดที่มัก
จักหน่อยก็กินข้าวเนาะพี่น้อง กินข้าวกับอันนี้
เด้อพี่น้องกินข้าว
ไป
แล้วยังกินมื้อ
น้ำหมึกแตง
ตำบักแตงทอดนี่ไง
ไว้ดีเด้อพี่น้อง กูอยากให้มึงไปถ่ายน้ำกู กูบ่หยอกน้อยๆกูเศร้าแล้ว
บ่เศร้าจักเทื่อเนาะ
กูเศร้าแล้ว
เดี๋ยวกู ใครแน่เลยเนี่ย
เมี่ยงไข่ตังนาวเนาะ
เออกูเนี่ย เป็นน้ำมัน
บ่ได้ป่วยบ่ได้โซเนาะคือแต่กี้
เออตะกี้มันป่วย
เนี่ยตัวจะเดี๋ยวเมื่อกินอยู่เพื่อน
แต่ก็สาธุขอให้อย่าสิมาเด้อ แต่ก็ป่วยบ่ป่วยไข้ป่วยหนาวแต่มันก็ป่วยทางอื่น
ใส่ซ้ำถึงน้อยๆมาได้เนี่ย
ปวดใจ
เว้าอีหลี
ซ้ำกันเลย
บ่
บ่เรื่องเล็กๆน้อยๆตลอด
เอาเมื่อได้ถวยบวม
บ่หันบ่แห้งคือหมู่คือคู่
ฮะ
เป็นอ่อนๆแอๆเป็นเพลียๆ
คนบ่ออกกำลังกายก็จั่งซี้ล่ะ
เนาะ
อีหลี ไปมากอันนี้มื้อนี้ยังบ่มีแรงข้อย
อืม
เบิ่งไอ้ดอนไอ้เซเลาขึ้นไปม้าง
ตอนที่พี่จอนเลามาหาน้อยๆเป็นหยังเราจังบ่กล้าให้เจ้าแบกกับสองคนน่ะ แบกกระเป๋าค่ะ
เออ
เชื่อดราม่าเนาะ
เป็นหยัง
ตัวน้อยๆนึงแล้วเจ้าก็บางอันแล้วตัวน้อยๆบ่กล้าให้แบก
อ๋อ
ทั้งที่ข่อยในใจเขาว่า น้อยๆก็อันเจ้าต้องแบกกระเป๋านี่ให้พี่จอนนะพัก
ก็ว่า ที่พี่จอนมา มาน้อยก็ว่าสิแบกหั่นแหละแต่ว่า
พี่เราอยากแบกเอง
เออนึกว่าพี่เราสิลากไปนะ ไม่ค่อยค่าถืออันนั้น ถือกล่องแน่ก็ถือหมวกกันน็อกก็บ่จักสิเฮ็ดนะตอนนั้น เห็นเรากล้ามใหญ่แน่
แล้วก็แบบ
เห็นเรากล้ามใหญ่ก็
ว่าพี่เราบอกว่า <laughs> เจ้าสองคนโตหน่อยเกินไปอะนะว่าได้โตหน่อยเกินไปประมาณแบบโตน้อยนะแบบว่าเออ
เออ เออ
เราแบกดีกว่านะ
อ๋อ ว่า คันเราบ่แบกเราก็ห้ามหั่นแหละ
อืม
ข่อยท่านนี้เขาว่าสิให้เจ้าสองคนนะห้ามนะแต่ว่าเราเห็นว่าเจ้าสองคนอะโตน้อย
แล้วก็เลยแบกเองซะ ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาหน่อยเมื่อกินข้าวกินน้ำก่อนเด้อ
ไปเฮาก็สิไปกินข้าวคือกัน
เดี๋ยวให้น้องอันถ่าย ไป เมื่อก่อนเด้อ ฝากหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้น้องอันเนี่ย
บ้านบ่ของหมู่
หวาน
อืม
ชิมก่อน
กินมึงอะ
แซ่บอยู่ว่าแม่ปลาปั่น
ใส่ตู้เย็นไหน
อืม หวานอยู่บ่
ใช้บ้านเป็นเจ้า
มันบ่เป็น หวานสิเป็น
เอาไปถิ่มได้เปลือกมันจะมันเป็น
ไป ไปหากินข้าวบัดนี้ ไปไปนอนไปนอนไปนอนไกลนิ้วไปเอานอนเด้อ
เอานอนไป
เอานอนเด้อ โอ้หายหอม
อย่าให้มันกินหมักหมูเลยเดี๋ยว
โอ้ยอย่าหายหอมไปเอานอนบัดนี้ โอ้ยหายหอมบัดนี้ ไปนอน น่าไปนอนเนาะ นอนนอนเด้อนอนไอ้นิ้วเด้อ
ไม่อยากนอน
<laughs> บ่นอน มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันกินข้าวแลง
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเด้อ ข้าวกับตำบักแตงทอดปลาปั่น
ว่า ว่าอดมันคือผิดปกติเด้มันนั่ง
มันเป็นหยัง
อยู่เตียงมันก็นั่งเซ้ยมันก็นั่งคือคนจักพวกนี่แหละแต่มันอึ
ร้อย
มันนี่เออกูนิ้วโอ๊ตโอ๊ตมานี่มานี่มันก็บ่มากว่านิ้วโอ๊ตมาขนมมันก็
โอ้
มันอยากกินปลาปั่น
ย่างมากกุงกุงกุมา
อย่าอ้วกเลย
ช่วงเกาหลีนะครับ
เอ้า
เป็นช่วงเกาหลีพุ่นเนาะ
หน้าตาก็คือเกาหลีนี่เฮ้ย
ง่ายเป็นดาราเกาหลีบ่จัก
แท่งคิมเลย เกาหลีเหนือ
เออ บ่อยากดอกไถนะ
พอดีอันจบพอดีเนาะ
ว่าฉันจบเว้ย
เดี๋ยวสิจบ
เลิกกินข้าวพี่น้องเอ้ย
ก็ยังมาเขาแล้วเกี่ยวขอบางอย่างปั๊บหน้าแล้วบางอย่างนี่
ยังนี่ เอาเฮ้ย สิไข่ว่าจัก
นะกินยาหลดตั้งเปียกเลยค่ะ เอ้า ไปกินยารัดโดยาที่ปีหันสแตนค่ะ
โอ้ยกูบ่อยากกินข้าวห่วมผ้า กินปลาห่วมตอน
เออ เดี๋ยวมันสักตายอย่างเงี้ย
ทุกมีความหัก
ไงก็ว่าเล่นได้เลยเนี่ย
ต่างคนหากันกันเลยนะ
นะเดี๋ยวสิบ่มีคนมาให้ของขวัญวาเลนไทน์ เดี๋ยวมีคนมาให้เดี๋ยวหน่อยหน่อย
โดย
มีบ่วะ
อังเปากับบ่ได้
แบบนั้นถ่ายก็บ่เคยได้อิหยังเนาะ ได้ของความหัก
ซื้อให้กันเองเอ้า
เอาเจ็ดคอนเทนต์เนียงหรอวาเลนไทน์
แบบผู้สาว หอมแก้มจัก3-4คนใครอยู่เนาะมันบานถ่ายเนาะ
ไปหาซื้อดอกไม้ให้ผู้ชายอยู่ กับของ
บ่
เสียดาย
คำของมัน มีคนมึง
โยมเพื่อนบ่
ดอกไม้เออมันสิแพง
แต่โรงเรียนอยู่แถวนี้ใครอยู่แถวนั้นเนาะเป็นธรรมศาสตร์กว่า
เอาเงินกันไปสู้บ่ ได้เป็นท้ายเขาซื้อกระจีนทุ่งหนึ่ง10,000ไปแจกเขาคนละก่อนละก่อนเล็กน้อย นี่คือ14 กุมภา
ใครยังเห็นไทยน้ำภาษาอยู่ก็มี ภาษามันบางช้าจะเอาภาษาเมือง
เข้าไปเลย
ภาษาเมืองเขาไม่เกินน้ำ
มันบ่มีผู้หญิงเฮ็ดคลิปคอนเทนต์จีบผู้บ่าวเนี่ยบ่วะ คือมีแต่ผู้บ่าวจีบผู้สาวเนาะ
ว่าอะไรเลยก็บ่เห็นเนาะคอนเทนต์ตัวนี้
จีบผู้บ่าวเขาก็บ่จีบมึงโดนแหละผู้สาวเนาะใครสิอยากเบิ่ง
แม่นบ่
อ่า
โดย
ผู้ชายเขาก็
เอาพี่
บ่เบิ่งเนี่ยเนาะ
มันเป็นคอนเทนต์จริง
เอ้า
อ๋อมึงบอกกินปลาขึ้นเมย์มั้ย
บ่กินบ่เลย
มันกินมาแล้ว
หาเฮ็ดคอนเทนต์จีบผู้บ่าว คือว่าแล้วมันเฮาบ่มันบ่แม่นคนหน้าตาดีเนาะ คนที่จีบผู้บ่าวหลายมันเป็นคนหน้าตาดี เขาจังสิเด่นนำหั้นนะ
เดี๋ยวสิจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบใจ FC สุผู้ทุกคนพี่น้องที่เข้ามาติดตาม
ขอบคุณเด้อพี่น้อง
หนาวเลย
ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ยช่วงนี้บ่ค่อยมีคลิปกะ เบิ่ง
คลิปกลับไปก่อน
คลิปอยู่เฮือนอยู่ซ่านไปก่อนพี่น้อง
เอ๊ะ
เอาแหละเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อสบายดี
สบายดีเด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย